ลอยน่ะเช้าขึ้นมาไม่ต้องมานั่งกุมกระเพาะโอ้ไม่ไหวแล้วกินยาอะไรได้หลายอย่างไม่หาย ลง2 ปีนอนโรงพยาบาลอ่ะเข้าๆออกไม่หายหรอกนี่หาย เอโดชีเนี่ยชั้นหนึ่ง หายจริงๆ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงสาระน่ารู้สรรหามาเล่า ซึ่งช่วงนี้เราจะมี หลวงพ่อขวัญนะฮะซึ่งอยู่ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี จำวัดอยู่ที่วัดจันแสงสี
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมอมรินทร์พรธามพร้อมกับดร.ไพโรจน์รื่นวิชาจะเป็นผู้ ดำเนินรายการและจะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี
ครับ ว่า
ว่าสรรพคุณจะเป็นยังไงหลวงพ่อ
หลวงพ่อขวัญ ป่วยเป็นโรคอะไร
ครับ ครับ
นะฮะหลวงพ่อขวัญเนี่ยมีอายุ62 ปีแล้วครับท่านผู้ชม
ครับก่อนอื่นต้องนมัสการ
ครับกราบนมัสการหลวงพ่อขวัญครับ
ครับนมัสการหลวงพ่อครับ
อุตส่าห์เดินทางมาจาก
โน่นอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีโอ้โหถือว่าไกลมากเลยครับ
อำเภอมะขาม จังหวัด จันทบุรี ป่วยเป็นโรคต่อมน้ำลายอักเสบเรื้อรังเป็นมาหลายปีนะฮะ
ครับ ครับ
แก้มด้านซ้ายเนี่ย
ด้านซ้าย ครับ
จะบวมมากกว่านี้เป็น
อ๋อ
ใหญ่มากกว่านี้เยอะนะ
ใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ แล้วก็ไปเจอยังไงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอดูใครที่เป็น
หมอไก่
ผู้แนะนำ
หมอไก่ครับ
อะไรนะฮะ
หมอไก่
หมอไก่
หมอไก่เป็นผู้แนะนำนะฮะ
เป็นผู้แนะนำ
ดื่มเอโดซี่ไปกี่เดือนหรือกี่วันอาการถึงได้ดีขึ้น
2 เดือน
2 เดือน
ครับท่านผู้ชมครับดื่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอดูซีไป2 เดือนนะฮะ
จากที่บวมมากๆเนี่ยลดลงเยอะไหมฮะหลวงพ่อ
ครับ
ลดลงมาครึ่ง ลดลงมาครึ่ง
ลดลงมาครึ่งหนึ่ง
หลวงพ่อพูดค่อยยังไงพวกเราก็จะมาพูดอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ชัดเจนขึ้นกับเกี่ยวกับที่มาที่ไปของอาการที่เป็นอยู่
ที่อยู่ทางบ้าน ครับ ครับ ครับอยากให้หลวงพ่อขวัญเนี่ยฮะอุตส่าห์เดินทางมาจากจันทบุรี
ฝากอะไร ใช่ฝากอะไรเท